จังไดไหนได้หลายบ่มื้อนี้ ปะโต เลิศแห้งอุ้ยเต้ยนี่เบิ่งกระตาเพิ่นนี่
ยายน้อยส่งงาน
อันนี้อันนี้กระตายายน้อย อันนี้กระตาสดิ้งเก็บนะคะ อันนี้คือกระตากระตาที่สอง <laughs> กระตาแหลกอยู่ใน
เว้ย ข่อยบอกว่าให้ซื้อกระต่ายใหญ่
<laughs> กระตาแหลกอยู่ในรถ บัวข่อยนักข่อยข่อยเลือดตน ข่อยเลือดตนเห็ด เบิ่งหาแล้วก็ออกไปทางรถแล้ว มา มาตีตีใดก็ตีสี่เนาะตีสี่กว่าๆตีสี่ครึ่ง มาหอดปลาก็เกือบตีหาพุ่นละค่ะ มาเด้อค่ะมาหาเห็ดนำกัน ชีวิตบ้านๆบ่มีอิหยังหลาย นี่ละซ้ำนี่ละค่ะ ได้บ่หลายเดี๋ยวสิไปอันเปิดในท้ายรถให้เบิ่งอีกมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้อ อันนี้คือรอบรอบที่สองเนาะ เอาไปใส่ไว้แล้วรอบแรก เพราะว่าเห็ดมันหยานมันมุน จ้ะเดี๋ยวไปเบิ่งรอบ รอบแรกที่อยู่ใน รถเลยค่ะ นี่เห็ดเพิ่นสิอยู่จังเสีย ถ้าสีขาวเพิ่นก็จะมองเห็นเร็วแน่โอ้ยอันนี้เป็นเห็ดขม เป็นเห็ดขมป่านะคะ เห็ดขมป่า ผู้เพิ่นเอาก็เอาอันนี้ก็เอาคือกันเอาไปให้ผู้เพิ่นกินเนาะ เห็ดขมป่านะคะเอาใดคือกัน กำลังจะเดินออกมา พออีกแล้ว อู้มีแต่ดอกงามๆแหมเบิ่งเนี่ย ปัดโทว่าสิย่างออกไปรถแล้วได้นี่ นี่ จุ่มหนึ่งถ้าเพิ่นออกเพิ่นสิออกแบบสินะเป็นเห็ดเพิงหวานนี่ แซ่บแซ่บกรุบกรุบเลย กำลังเดินออกไปรถได้ออกง่ายบ่ละบัดนี้ นี่แม่ พ่ออีกแล้ว อันนี้เป็น อันเห็ด เพิงแซ่บด้วยนี่เฮ็ดเป็นเห็ดเพิง เอ่อเห็ดเพิงยังน้ออีแม่ว่าดังแห หรือว่า เพิง รังแตน บ่แม่นว่าดอกเพิ่น บ่ทันใหญ่เด้ค่ะอันนี้คือว่าเพิ่นดอกเพิ่นจะประมาณส่ำนี้ล่ะค่ะ นะคะเดี๋ยวเบิ่งต่อไปนะคะกำลังจะเดินออกไปรถล่ะ อืม อันนี้อีกดอกนึง อืมโอ้เพิ่นนอนอยู่นี่ โอ้ มันต้องมีหมู่ล่ะค่ะแถวนี้ หาเบิ่งอีกก่อนค่ะ กว่าจะถึงรถ นี่ค่ะ อีกดอกนึง อย่าฟ้าวอย่าฟ้าว โอ้หลายดอกอยู่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ อันนี้ดอกที่หนึ่งนะคะ อู้ อยู่เป็นจุ่มเลย นี่ อู้ นี่แน่นหมดเลยค่ะ อืม ดอกกำลังเสียบเลยค่ะ เผิงหวานนะคะ มีแต่ดอกงามๆไหมคะ มีอีกดอกนึง ตัดขาเพิ่นค่ะ ตัดขาไว้เชื้อ มีต่อไปเนาะค่ะ โอ้ย เออบ่มีมือ ต้องขออภัย กำลังแสบๆเลยค่ะ พี่ นี่คือเดินออกมามีแต่เห็ดเผิงนะคะ ถมไว้ เพิ่นมีดอกน้อยอยู่นะคะ ถมไว้ อีกแล้วค่ะ อีกแล้วค่ะ อันนี้เป็นเห็ด เพิงเพิงนอน รังแตนเหมือนเดิม สองดอก หาต่อไปจ้า หาไปรถว่าสิกลับบ่ได้กลับจักเที่ย มันเห็นไปหนาไหม สิกลับมันก็เห็นสิกลับมันก็เห็นก็เลยต้องหา นี่ละรถอยู่ทางนี้ละได้ยินเสียงรถอยู่ มันก็อยู่ใกล้ๆรถนี่ละมันบ่ได้ไปไส โอ้ยเห็ดหาด เอาค่ะเดี๋ยวจะพาไปเบิงตัวที่อยู่ใน เอ่อเอาเก็บไว้อยู่รถโมเมนเขายกรถไปหรอบ่ เอา ใส่ละรถอยู่ทางใดล่ะ โอ้ผุนทางพี่ทางพี่นึกออกแล้ว ใส่เบิ้งของเจ้าส่งงานเบิ้งเมื่อกี้ย่างมามีแต่เห็ดผึ่งดอกน้อยๆนี่เบิ้งแนวของข่อยโอ้ยเย็น เย็นหน่อยเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเห็ดดอกนี่โอ้ยมุนอายะเลยเห็นบ่
เฮ็ดอีหยัง
อืม อืมโอ้ตายลวงลวงลวงโอ้
โพดโพบักโม่บักแตง
เบิ้งเนี่ย ขาเห็ดนะคะเนี่ย
พ่อเฮ็ดหรือแม่เฮ็ด
หืมกระพอทั้งพอทั้งเมตี นี่เห็ดเห็ดเห็ดเพิงเห็ดเพิงอยู่อันดงนั่น
อื อ อื้อไปบ่ได้ดอก
นี่แม่อู้เห็ดผงโอ้บกล้าแกะ บกล้าแกะ
มาเด้อเพิ่นว่าข้อยได้ยินปิ้งข้อยออกจากเรือนข้อยลืมหม้อแบต
นี่ อันนี้คือเอามาเก็บไว้แล้ว ปุ่น นี่บ่เก็บกระต่ายใหญ่เลยบ่เก็บ อ่ะพ่อ ไป
เดี๋ยว
เมื่อยบ่ เศร้าหาบหาบ่ <laughs> บ่เศร้าดอก มา ปุ่นนะขี้เตอ